แอมสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
วิชาอยู่นี่นะจ๊ะ
เพิ่งมาเหรอจ๊ะ
ใช่จ้า
เออ
เอ้าดูหน้าสักหน่อย
สวยนะ
ปักซิดอะเติมหน่อยละกันเนาะ ลิปอยู่ไหนนะลิปอยู่ไหน ไม่มีเลยลิป เอ้าเอามาไหมเนี่ย อ๋อสงสัยลืม แล้วกัน สวยมากคุณนะแอม
จ้า
สวยว่ะ
มารยาทมีปะจะยืมของคนอื่นอะ ความเกรงใจคือรากฐานของมารยาทอย่าปล่อยให้ความเคยชินนั้นทำลายมิตรภาพกันนะคะ
อืม
นี่แบตหมดอ่ะ
เอาไปดูเลยไป
เฮ้ยขอบคุณนะเอาเอาเอาขอบคุณนะ
เอาไหมเออเอาไปดูนะเออ โทรศัพท์คนอื่นคือพื้นที่ส่วนตัวมารยาทที่ดีไม่ควรแอบดูของคนอื่นนะคะ เฮียหนูขอก่อนได้ไหมก็พอจะหนูรีบไปเรียนมากเลยอะ
ไม่ได้ต้องไปต่อคิวครับ ข้างหลังเลยไป ไป
ไปต่อแถวอะไรคะ
ตามคิวค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะเฮียต้น ถึงจะรีบแค่ไหนแต่ก็ไม่ควรทำตามใจตนเมื่ออยู่กับคนหมู่มากนะคะ
เฮ้ยเมย์
เอ้าสวัสดีเอลเป็นไงวันนี้
ดีวันนี้เรียนอะไรบ้าง
วันนี้ก็เรียนวิชาบุคลิกภาพไง
อ่ะ
เออก็สนุกดีนะตอนนี้อาจารย์ก็สอนเยอะแยะมากเลยบุคลิกภาพมากมายมารยาทต่างๆในสังคมใช่ไหม
เป็นไงล่ะ อ่า
แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยอะแต่พอเราได้มาย้อนดูตัวเองก็รู้สึกว่าแบบ แม่งโลกเราแม่งเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ สภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมต่างๆต้นไม้ใบหญ้ามึงดูดิ แม่ง ร้อนหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แม่งเดี๋ยวก็เขียวแล้วก็แห้ง
เออ
มันจะตกกี่โมงวะ เอ้ยถ้าแม่งไม่ไหววะร้อนก็ร้อนเอ้ยแต่กูก็กังวลอ่ะมึงอนาคตจะเป็นยังไงวะกลัวว่ะ
จริง
เฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำสิ่งที่อยากทำแบบวะ เฮ้ยแล้วจะเรียนจบไหมวะ อะไรอ่ะทำไมวะกูมีคำถามเต็มหัวไปหมดเลยอ่ะ โอ้ยไม่เข้าใจเลยอ่ะทำยังไงดีอ่ะ
มึง
โอ้ยไม่เข้าใจแต่ถือว่าเราจะทำอะไรดีวะวันเนี้ยหายเครียดเลย
มึง
โอ้ยแม่งชีวิตจะเอาไงดีวะ แม่งโลกนี้แม่งอยู่ยากขึ้นทุกวันทุกวันละ เฮ้ยเฮ้ยแต่ดอกไม้ก็สวยดีนะมึงว่าเป็นต้นอะไรวะ มันมาจากตรงไหนเนี่ย
ว่ามาจากตรงนั้นนะ
เออ สวยว่ะเออว่ะ
เออ
มันคือต้นอะไรวะเฮ้ยมันเคยคิดไหมว่าบนโลกเนี้ยต้นไม้ดอกไม้เนี่ยมันเกิดมาจากอะไรใครเป็นคนเพาะพันธุ์มันขึ้นมาวะเฮ้ยมันเคยสงสัยป้าว่าแล้วพระอาทิตย์ทำไมถึงทำให้ต้นไม้โตเฮ้ยทำไมปัจจัยทุกอย่างในโลกถึงเชื่อมโยงกันไปหมดเลยวะกูไม่เข้าใจว่ะโลกนี้มันอยู่ยากจังวะเฮ้ย แม่งพูดแล้วก็เหนื่อยอีกแล้วโอ้หมด passion แต่กูว่ามันอาจจะมีเรื่องลี้ลับอีกอย่างนึงก็ได้นะมึงเป็น
อืมเรื่องอะไร
feel แบบว่า
อ่ะเรื่องอะไร
ความเชื่อไง
เออยังไง
คนแม่งชอบเชื่อต้นมงต้นไม้จอมปลวกมันเห็นต้นใหญ่หน่อยไม่ได้เอาผ้าไปผูกละอะไรก็ไม่รู้ โอ้แม่งคนไทยแม่งก็ไปเรื่อยเหมือนกันเนาะไอ้เหี้ยแต่ดีนะกูอาจจะยังไม่ไปเรื่อยเท่าไหร่กูว่ากูก็ยังพอจะมีสติอยู่แหละ กูก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นละมึง กูว่านะ มันก็ แล้วทีเนี้ยกูเคยเห็นนี่ปะโลกมาเดี่ยวอ่ะเออใช่ไหมที่อยู่ใน TikTok อ่ะเออที่เขาแบบว่า
เออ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 เคยเคย
ทำไม้ทำมือไงตอนเนี้ยแต่กูว่ากูไม่เป็นหรอกโรคมะเดี่ยวอ่ะน่าจะไม่ติดมาหรอก
ไม่เป็น
แล้วก็มีแบบกรีดอายไลนงอายไลเนอร์อะไรก็ไม่รู้เออแล้วทีนี้เทรนด์นี้กำลังมาแรงไงน้ำพริกหมูกระจกไงเห็นเขาขายกันเต็ม TikTok เลยมึงว่าไหมกูแต่กูว่ากู ก็สวยอยู่นะมึง เฮ้ยหรือยังไงวะหรือว่ากูจะต้องปรับปรุงพัฒนาอะไรอีกวะแต่ชีวิตนะ ถ้าเหนื่อยมากไปอ่ะก็ไม่ดีหรอกมึง แต่กูนะ ก็ยังอยากจะทำตามความฝันว่ะ มีความฝันอีกมากมายที่กูยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ โอ้ยทำยังไงดีวะเครียดไปหมดเลยตอนเนี้ยเฮ้ย หรือว่าพรุ่งนี้จะไปเที่ยวดีวะ เนาะมันก็น่าสนใจนะเออหรือยังไงดีวะ
การทักทายด้วยรอยยิ้มและอัธยาศัยเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ไม่ควรพูดพร่ำเพรื่อเพ้อเจ้อหรือคำหยาบ แบบเนี้ยค่ะ แบบนี้
แบบไหนอะ
แบบนี้เลยแบบนี้ใช่แบบนี้
แบบนี้ งงไปมึงอะเพ้อเจ้อละไปเรียนเถอะ
แบบนี้ เอ้ย รอก่อน เอ้าเจ๊
อ้าว
ไปเรียนกันดีกว่าปะ
มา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 
แป๊บนึงเดี๋ยวก่อนจะไปเรียนเนาะ
ทำไม
ใส่ชุดอะไรมานี่
เสื้อคณะไง
ไม่ได้ต้องใส่ชุดนักศึกษา
ไม่ได้เหรอ ได
เดี๋ยวอาจารย์หักคะแนน
้ เออว่ะ
กลับไปเปลี่ยน
เออเดี๋ยวไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวโดนหักคะแนนอีกโอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ทำไมไม่รู้จักแต่งกายให้มันเรียบร้อยเนี่ย เฮ้ย แต่งกายมาก็ไม่เรียบร้อยก็ต้องมานั่งรออีกเนี่ยจนจะถึงเวลาเรียนละ สถานที่ก็สำคัญการแต่งกายก็สำคัญเพราะฉะนั้นควรแต่งกายให้ถูกระเบียบและให้เกียรติสถานที่กันด้วยนะคะ อุ้ย
เออขอโทษค่ะเป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะเป็นไรไหมคะ
ขอโทษค่ะพี่ขอโทษด้วยนะคะขอโทษ
ขอโทษค่ะขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะขอโทษขอโทษค่ะขอโทษพี่ขอโทษนะคะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอโทษนะคะ
เป็นไรเป็นไรไหมขอโทษ
ไม่ค่ะขอนิดเดียวค่ะขอโทษนะคะ
ขอโทษค่ะ
ยังไม่หยุดนะขอโทษขอโทษค่ะ
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียว
โอเคขอโทษค่ะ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 
ถึงเซเว่นแล้วปั
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเป็นไรไหมคะ
ถึงเซเว่นแล้ว
ขอโทษค่ะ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 ขอโทษขอโทษค่ะขอโทษค่ะเซเว่นละเซเว่นแล้ว
เซเว่นแล้วขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะขอโทษ
ขอโทษนะคะ
ถึงเซเว่นแล้วค่ะ
ถึงเซเว่นแล้ว
ไปซื้อของไปได้ไหมคะ
ไปค่ะไป
ไปซื้อของอ๋อโอเคค่ะไปซื้อของด้วย
ไปซื้อของด้วยกัน อันนี้ไหมเอาอันนี้ไหม
อ๋ออันนี้อร่อยเหรอคะ
หายาก
อ๋อหายากขอบคุณนะคะโอเคค่ะน่าสนใจขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์
ใช่ ไปจ่ายตังค์
อ๋อเนี่ยแล้ว
ได้อะไรมาบ้าง
ได้เยอะเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่มาเซเว่นด้วยกัน
โอเคขอบคุณขอบคุณเช่นกันเดี๋ยวไปเซเว่นด้วยกันเลยขอบคุณขอบคุณมากนะคะ
เวลาเจอกันไว้เจอกันใหม่
โอเคค่ะยินดีสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะมารยาทโทษส่วนหนึ่งภาษาคนอื่นที่ส่วนตัวโทษโทษโทษเอาเอามือลาผม กูเข้าไอ้เจ๊อะ
ไปไปไป
หลงเนี้ย
5 4 3 2อ๋อเนี่ยแล้ว
ได้อะไรมาบ้าง
ได้เยอะเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่มาเซเว่นด้วยกัน
โอเคขอบคุณ